สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกบอนสีทุกท่านเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเขียนมาถามนะคะ หลายๆคนเลยบอกว่าให้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับบอนสีนะคะ ที่ดูแล้วเขาไม่สดชื่นเนี่ยทำยังไงเขาถึงจะสดชื่นเนาะวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งเรามีเวลาค่ะ จะบอกว่าวิธีนี้นะเราทำเป็นประจำเพราะว่าเวลาบอนสีเนี่ยดูรู้รู้สึกว่าเขาจะเหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉาเนี่ยเราจะใช้วิธีนี้ค่ะ และเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ และเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรมากเลย และบอนสีนะคะจะกลับมาสดชื่น สดใสแข็งแรงค่ะทำกันง่ายๆเลยค่ะดูนะคะเนี่ยบอนสีสุชาดาของเราเนี่ยค่ะ เราก็ใช้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยบอนสีสุชาดาเนาะเขาจะค่อนข้างจะหงอยๆหน่อยนึงเนาะเราก็เลยลองมาทำวิธีนี้ดู เพราะว่า ตอนนี้เราไม่ได้ค่อยผสมค่ะ นอกจากวันไหนเนี่ยบอนสีของเราจะซึมๆเศร้าๆเนาะเราก็จะลองทำดูค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องเตรียมอะไรมากเลยนี่ค่ะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเตรียมอะไรเพื่อนๆเตรียมน้ำนะคะ ประมาณสักห้าลิตรนะคะ เป็นบัวแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ที่สีแดงๆที่วางไว้แบบนี้นะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เราจะผสมไปในถังน้ำเนี่ยนะคะ บัวรดน้ำเนี่ยค่ะ เทเข้าไปเลยค่ะหนึ่งแก้วน้ำนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เลือกมาค่ะนะคะ เราจะใช้แค่สองฝาค่ะ เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปแบบนี้นะคะ เทให้ไปหมดครึ่งแก้วเนี่ยค่ะ เทไปเลยสำหรับน้ำห้าลิตรเนาะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เทเข้าไปค่ะ ใส่สองฝาเท่านั้นเนาะ เทเข้าไปแบบนี้นะคะ คนๆให้เข้ากัน วิธีนี้นะคะเพื่อนๆสามารถจะใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นบอนสีของเพื่อนๆเนี่ยเฉานะคะ ก็สามารถเอาไปราดรดได้เลย ราดแบบนี้นะคะ ราดไปที่กกแบบนี้ค่ะ เขาจะสดชื่นขึ้นมาเลยนะคะ และจะบอกว่าเขาแตกกอดีมากๆเลยนะคะ นอกจากมูลวัวหมักใบฉำฉาแล้วเนี่ย ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะ เราไม่ต้องไปยุ่งยากหาอะไรมากมายเลยนะสำหรับบอนสีเนี่ย บอนสีของเพื่อนๆก็จะสวยสดใสแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ บอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรที่มันพิสดารค่ะ ใช้ทำตามธรรมชาติที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย รับรองค่ะบอนสีนะคะ สดชื่นแตกกอใหญ่แบบนี้เลยละค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะ ทดลองแล้วได้ ผลลัพธ์เป็นยังไงก็เขียนมาบอกฟาร์มคุณแม่เป่งได้เลยนะคะ เราก็เอามาแชร์กันนะคะว่า เอ๊ะ บอนสีของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็เอาวิธีนี้นะคะ ที่ทำเป็นประจำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีวิธีไหนจะแนะนำฟาร์มคุณแม่เป่งก็แนะนำกันได้นะคะ แล้วก็วิธีของฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้กับบอนสีได้เลยนะคะ เพราะว่าฟาร์มคุณแม่เป่งเราใช้เป็นประจำแล้วก็ดูแลเป็นประจำค่ะ ใครอยากเข้ามาเที่ยวชมฟาร์มคุณแม่เป่งก็มาได้นะคะ พิมพ์คำว่าฟาร์มคุณแม่เป่งนาวีเขาก็จะพามาถึงที่สวนเราเลยแหละค่ะ